ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะบอกวิธีการต่อเพลากลางนะครับ เพลากลางนี่มันต่อได้หมดนะครับ แต่มันมีเทคนิคอยู่หน่อยนึงนะ ก็คือว่า การระบาด ตัวนี้ กับตัวนี้นะมันต้องตรงกันนะครับ ถ้ามันไม่ตรงกันนะ วิ่งแล้วมันจะสะบัด เจาะจับ นี่ครับการต่อ
ต่อไปต่อไปตามถนน
มันต้องให้ตรงกันนะครับ
ก็ต่อไปตามถนนไปนู่นเลย
นี่ครับ
ไม่
นี่ครับตัวนี้ คือเราพอเราตัดต่อเราต้องวัดก่อนนะเนี่ยระหว่างตัวนี้ ตัวนี้คือจะสวมเข้าไปที่ท้ายเครื่องนะครับ กับตรงนี้จะต้องตรงกันนะ ถ้าไม่ตรงกันสมมติถ้ามันเอียงอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้เอียงตัวหน้า สมมติตัวหน้าอย่างนี้แล้วต่อเสร็จปุ๊บถ้าตัวนี้มันเอียงปุ๊บมันจะวิ่งแล้วมันจะสะบัดนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับนี่ง่ายๆ ต่อเราต้องตั้งให้มันตรงกัน ทางนี้ตั้งขึ้นทางนี้ต้องตั้งขึ้นนะไม่งั้นมันจะวิ่งสะบัดนะอันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับ ก็ สำหรับท่านที่จะต่อเบากลางครับก็ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับทุกคนต่อได้หมดนะครับมีแท่นกึ่งก็ต่อได้หมดแต่ว่ามีเทคนิคครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามชมนะครับในช่อง DIY by ช่างจุนนะครับ